สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมสื่อรายวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่
สวัสดีค่ะ
สาม โดยสื่อของพวกเรานะคะมีชื่อว่า กล่องหรรษาพาตะลุยแดนพระอภัยมณีค่ะ
กล่องหันษาพาตะลุยแดนพระอภัยมณีค่ะ
นี่ค่ะ
ต่อมานะคะเราจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าภายในกล่องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะค่ะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูข้างๆกล่องนะคะว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ สำหรับข้างกล่องนะคะ เราก็จะมีบทร้อยกรองในเรื่องพระอภัยมณีที่เป็นตอนสำคัญที่ให้ข้อคิดและคติสอนใจต่างๆแก่นักเรียน และนักเรียนยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่เราติดไว้ข้างหน้า เพื่อฟังเสียงทำนองเสนาะได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนยังสามารถเปิดเข้าไปข้างในเพื่ออ่านออกเสียงพร้อมๆกับ คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะซึ่งบทกลอนเหล่านี้นะคะ เราก็จะติดไว้ข้างกล่องทั้งหมดสี่ด้านเลยค่ะสำหรับภายในกล่องนะคะ เราก็จะมีทั้งหมดสองชั้นด้วยกัน ซึ่งเราจะดูที่ชั้นนอกกันก่อนนะคะ โดยชั้นนอกจะให้นักเรียนได้ศึกษาตัวละครในเรื่องพระอภัยมณีว่ามีใครบ้าง โดยนักเรียนจะสามารถรู้ได้ถึงความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครที่เราโยงเส้นแสดงถึงความสัมพันธ์ไว้ เพื่อเป็นพื้นฐานให้นักเรียนได้เข้าใจตัวละครก่อนที่จะเข้าใจในเนื้อหาค่ะจากนั้นเรามาดูที่ชั้นด้านในกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เมื่อนักเรียนได้เข้าใจความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละตัวแล้ว นักเรียนยังสามารถศึกษาเนื้อเรื่องพระอภัยมณีได้อย่างเข้าใจมากยิ่งขึ้น โดยตรงกลางนักเรียนยังได้เห็นฉากหนึ่งในเรื่องพระอภัยมณี นั่นก็คือฉากที่พระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรอีกด้วยค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการใช้นวัตกรรมสื่อรายวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เรื่องกล่องหรรษาพาตะลุยแดนพระอภัยมณีค่ะ ค่ะ และพวกเรานะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านวัตกรรมสื่อชิ้นนี้ จะเป็นประโยชน์แก่ผู้เรียนไม่มากก็น้อยค่ะ ค่ะ และพวกเราก็ขอจบการนำเสนอนวัตกรรมสื่อเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ